สวัสดีครับ อยู่กับผมสร้างนัดร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ มื้อนี้ลูกค้ามาจัดชุด ไม่เล็กไม่โตเออ มี อุด อี จี อาร์ นะครับ อ่า อี จี อาร์ สีดำนะครับ อ่า แล้วก็มีน็อตอุดไทยล่างนะครับ แบบเป็นน็อตเบอร์สิบสี่เลยนะครับ แล้วก็กล้อง เป็นตัวนี้นะครับ แล้วเปิดเบื้องข้างในให้ นี่นะครับ ส่วน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพระเอก กระป๋องเฟกนะครับ นี่ครับของในกล่องกับที่มี สายลม แล้วก็สามทางห้องเหลืองนะครับ อ่าและขาดไม่ได้ก็คือกระป๋อง เป็นกระป๋องเฟกนะครับ อ่านี่นะครับกระป๋องเฟกหนึ่งจุดเก้า แล้วก็สิขาดไม่ได้เลยคือเสือทั้งหลานนะครับ อืมสี อ่าสีแดงนะครับอ่า เดี๋ยวทำการประกอบให้ลูกค้ากันเลยนะครับ อ่า เพิ่มเติมคือมีรีแมปเพิ่มนะครับอ่า กับ ปิดโค้ด อี จี อาร์ แบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวของเครื่องสกปรกแบบนี้เดี๋ยว ทำทำการประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปล้างให้ลูกค้ากันเลยนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในการอัดไฟล์นะครับ ลูกค้าเอาเป็นสเต็ปใช้งานนะครับ เขียนสด เขียนเองนะครับ ทางร้านเรา
อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์นะครับของชุดโปรรีแมปติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วแล้วนะครับก็นำรถนะครับมาล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับผมล้างให้ใหม่ๆนะครับเพราะว่าจะเป็น พวก อี จี อาร์ นะครับเดี่ยวแล้วนะครับกระป๋องเวกเกตนะครับ อ่า โอ้กล่องอะไร นะครับนี่นะครับกระป๋องนะครับ โอ้ขออภัยหลายๆพี่น้องนะครับ กล่องมันบ่ไปนำนะครับเดี๋ยวที่ รอชมนะครับไปทายความลงความแรงนะครับแล้วก็ติดตั้ง นะครับไป เออตั้งบงตั้งบูธกันนะครับผมนะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวออกไปล่องรถกับลูกค้านะครับตั้งบูธให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่ส่งงานนะครับผมโอเคครับ โอเคอยู่หน่อยเนาะ
โอเคครับโอเค
บ่น่าสิครับเนี่ยเบิ่งส่งอ้ายครับ โอ้ครับได้ ได้โอเคเลยล่ะ
โอเคครับผม
พอดีเลยส่ำนี้ครับ มักส่ำนี้ล่ะครับ
อ่านี่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวตัวเช็ค งานนะครับแล้วก็ส่งรถลูกค้านะครับผม นะ นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากรีมง remap นะครับเขามาสอบถามได้นะครับรถกระบะนะครับเกือบเกือบเกือบทุกรุ่นนะครับที่สามารถ remap ได้นะครับเขามาสอบถามติดต่อสอบถามได้นะครับร้านอยู่ ทางตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับอ่าชื่อร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับสกาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม